บอกไม่มีปูนเผา
อลิสทำกับข้าวสิลูกไม่ทำเหรอ
ไม้ทั้งนั้นเลยเนี่ย
ช้อปปิ้งก่อนเหรอ
กันแตกนะ
หืม
ก็ใจเลื่อยไง
อืมก็แตก
เลื่อยแล้วมาเขี่ย ไม่เขี่ย
อลิสเล่นอะไรลูก อ๋อทำ อ๋อทำกับข้าวทำกับข้าวเอาทอดไข่ทอดไข่ ทอดไข่ก่อนเร็ว อืม อืม อืมเอาขายของขึ้นมาขายของหน่อยเขาขายของหน่อยลูก
เป็นไม้หมด
ชอบเนี่ยเล่นทั้งวันเลย
อืมอืมอืม
กวนอ่ะ
อืมเปิดเอาของ
นั่นไม้กาแฟ
หยิบของ หยิบของ
เขาก็เมดกับน้ำตาลให้เรียกใส่ กาแฟสด
อลิสขายของไหมลูก
กินไม่ได้
อลิส
มันเข้ม
อลิสเข้าไปขายของไหม เข้าไปขายของไหมลูกเอาขายของเอาเข้าไปขายของหน่อย อ่ะขายยายยายขายยายหน่อยเร็วเอายายยายเขานั่งกินกาแฟอ่ะไป อ่ะขายของกับยายหน่อยเร็ว อ่ะไปยายยายเขาจะกินกาแฟอ่ะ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 ทำกาแฟให้ยายกินหน่อย อ่ะขึ้นมาขึ้นมาอึ๊บขึ้นมา
นะ
ผู้ชาย
อ่า
แตก
อ่า อ่ายายกินอะไรอลิสจะขายของ
ต้องระวังนะ ตามวน
ยายสั่งของสิอลิสเขาขายของอยู่โอ้ขายของไปแล้วน่ะ ไปแล้ว อืม
เอารถเข็นก่อน เข็นไปซื้อของก่อน
อืม อืม
คุย อยู่คนเดียว
ไม่มันมีความสุขนะมีของเล่นเยอะ
ปล่อยปื้มมาเพลินนะทีนี้ไม่ต้องมอง
อ่ะอ่ะไปช้อปปิ้งหน่อยไปลูก
สงสารนะ
อ่ะช้อปปิ้งไปช้อปปิ้งไปช้อปปิ้งค่ะอ่ะไปช้อปปิ้ง อ่ะไป
มาดูแล้วจะรู้ว่าเป็นคน เองยังไม่เคยเจอเดี๋ยวเขาจะอุ้มมามาเล่นให้บ้าง